ครับตอนนี้เราก็จะมาเตรียมบล็อกโคลี่นะครับ เพื่อเตรียมนำไปผัดนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวกสิ่งสกปรกนะครับ จะเห็นตัวแมลงนะครับ มีแมลงแล้วก็มีฝุ่นนะครับที่ ยังมีรอยตกค้างอยู่นะครับ ตอนนี้บล็อกโคลี่ของเราก็เตรียมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเตรียมนำไปลวกน้ำแล้วก็นำไปผัดนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการลวกบล็อกโคลี่นะครับ ผมก็จะต้มน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำมันลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเพื่อเคลือบให้บล็อกโคลี่นะครับ มีสีที่เขียวแล้วก็ มันวาวนะครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วเราจะใส่บล็อกโคลี่นะครับ ต้มประมาณ1นาทีนะครับ หรือลวกประมาณ1นาทีนะครับ แล้วก็จะนำไปน็อกน้ำเย็นนะครับ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวผมใส่บล็อกโคลี่ลงไปเลยนะครับ ผมจะลวกประมาณ1นาทีนะครับ ตอนนี้ประมาณ1นาทีนะครับ เดี๋ยวผมนำขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ผมนำมาน็อกน้ำเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำไปผัดต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของบล็อกโคลี่นะครับ ซึ่งเราลวกแล้วก็นำไปน็อกน้ำเย็นนะครับ สีเขียวสดน่ารับประทานมากนะครับ เดี๋ยวเรามาผัดกันต่อนะครับ
ติดตามให้พวกเราครับ บ๊ายบาย